คริสตจักรคือพระกายของพระองค์ พระเยซูคริสต์ทรงรักและหวงแหนคริสตจักรอย่างไร เปาโลก็หวงแหนคริสตจักรของพระเยซูคริสต์เช่นนั้นแหละนะครับ นี่คือหัวใจ ของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อคริสตจักร เราต้องรู้นะครับว่าหัวใจของพระองค์ต่อคริสตจักรนั้นเป็นอย่างไร หลายครั้งเราพูดถึงพระเยซูคริสต์ยกย่องพระเยซูคริสต์ประกาศพระเยซูคริสต์แต่เวลาพูดถึงคริสตจักรเราไม่คิดถึงหัวใจและความรู้สึกของพระองค์ต่อคริสตจักร เวลาคริสตจักรทำอะไรก็ตามทำสิ่งที่ถูกทำถึงที่ผิด หรือความบาปก็ตามนะครับพระเยซูคริสต์นั้นรู้สึก เจ็บปวดรวดร้าวในจิตใจของพระองค์แค่ไหน เรารับรู้ไหมครับ ว่าพระเยซูคริสต์เจ็บปวดเพื่อคริสตจักรของพระองค์มากแค่ไหน ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยสนใจ เราไม่สนใจความรู้สึกเราสนใจแต่นามของพระเยซูคริสต์ที่ติดอยู่ที่โบสถ์ ไม่ใช่นะครับคริสตจักรคืออวัยวะคริสตจักรคือร่างกายของพระองค์คริสตจักรคือชีวิตนะครับของพระเยซูคริสต์ อะไรที่เกิดขึ้นในคริสตจักรพระองค์นั้นรับรู้พระองค์รู้สึกพระองค์เจ็บปวด ในอพยพบทที่34ข้อ14พระเจ้าบอกกับโมเสสนะครับว่าห้ามนมัสการพระอื่นเพราะพระยาเวห์ผู้มีพระนามว่าอะไรครับ พระยาเวห์นั้นมีนามหลายชื่อ ส่วนใหญ่จะเป็นนามที่ชนชาติอิสราเอลนั้นตั้งให้กับพระเจ้านะครับตั้งให้หมายความว่าเวลาเขาพบ การช่วยกู้ พบการอัศจรรย์การเลี้ยงดูเขาก็จะตั้งพระเจ้าตามนามนั้น แต่มีบางนามที่พระเจ้าบอกเองนะครับว่านามของเราคืออะไร โอเคไหมนั้นเราไม่แปลกใจว่าทำไมมีนามของพระเจ้าเยอะมากในภาษาฮิบรูนะครับ นามของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกเองหนึ่งในนั้นก็คือเมื่อโมเสสพบกับพระเจ้าที่พุ่มไม้ที่โมริยานั้นพระเจ้าบอกเลยครับนามของเราคือยาเว หมายถึงเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็นอันนี้คือพระเจ้าบอกเอง อันนี้อีกนามหนึ่งที่พระเจ้าบอกเองนะครับเห็นไหมครับเพราะพระยาเวผู้มีนามว่าหวงแหน หรือหึงหวงนั่นแหละ พี่น้องฟังแล้ว เข้าใจไหมครับ มีใครตั้งชื่อแบบนี้ไหม นางสาวหึงหวง ผมเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีใครกล้าจีบนะไม่มีใครกล้าแต่งนะเพราะชื่อบอกไหม เอาไหมครับ ใครจะแต่งกับผู้หญิงคนนี้ไหมแม้สวยงามแค่ไหนก็ตามนะครับถ้าชื่อของเธอ คือนางสาวนะครับหึงหวง ผมว่าไม่มีใครเอาแค่ชื่อก็กลัวแล้วนะครับ แต่นี่นามของพระเจ้า นามของพระเจ้าบ่งบอกถึงลักษณะของพระองค์เอง นั่นหมายความพระองค์เป็นพระเจ้าที่หวงแหนหึงหวง ชนชาติอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเจ้าจึงหวงแหนคริสตจักรของพระองค์มาก ถ้าพระองค์ไม่มีความหวงแหนแสดงว่าอะไรครับความหึงหวงหรือความหวงแหนนั้นเกิดจากความรักนะครับ ถูกไหม ไม่มีความรักก็จะไม่มีความหึงหวงหวงแหน จะไปหึงทำไมเพราะไม่ได้รักกันนี่ไม่เกี่ยวกัน เขาจะไปกับผู้ชายคนไหนก็เรื่องของเขานะครับเพราะฉันไม่ได้รักเธอ จริงไหมนั้นพระเจ้าเป็นความรักพระองค์จึงอะไรครับเป็นพระเจ้าที่หวงแหนหรือหึงหวงนั่นแหละ ภาษาอังกฤษ jealous นะครับพระเจ้าที่หวงแหนมากความหวงแหนของพระเจ้านั้นขนาดไหน มันยิ่งกว่าความหวงแหนของมนุษย์นะครับ เราทราบแล้วนะครับว่าผู้ชายผู้หญิงถ้ารักกันมากหึงหวงมากแบบฝ่ายหนึ่งนอกใจเป็นยังไงครับตายใช่ไหม เราจึงเห็นข่าวมากมายนะครับ ผู้หญิงฆ่าผู้ชายผู้ชายฆ่าผู้หญิงเพราะความหึงหวงที่มีต่อคนที่เขารักนั่นเอง แต่ความหวงแหนของพระเจ้าที่มีต่อชนชาติอิสราเอลและต่อพวกเราทั้งหลายนั้นมันยิ่งกว่านั้นมากนะครับมันเป็นความรักที่เป็นไฟมันเป็นความหึงหวงที่เป็นไฟที่พร้อมอะไรครับ พร้อมที่จะทำลายทุกสิ่งที่ขัดขวางระหว่างความรักของเรากับพระเจ้า ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้านั้นคือความรักนะครับบนพื้นฐานแห่งความรัก ไม่ใช่บนพื้นฐานแห่งพ่อกับลูกเท่านั้นแต่บนพื้นฐานแห่งความรักที่บริสุทธิ์โดยความรักนี่แหละพระเยซูคริสต์จึงเลยครับยอมเข้ามาในโลกและมาตายเพื่อบาปของเราทั้งหลายบนไม้กางเขนใช่ไหมยอห์นบทที่3ข้อ16เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก พระองค์จึงเลยครับ ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่ เชื่อวางใจในผู้นั้นจะไม่พินาศนะครับ ดังนั้นพระเจ้านั้นหวงแหนคริสตจักรของพระองค์มาก